หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม PUBG Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย เอาจะอ่านการ์ตูนแต่ไม่อ่านเว็บเถื่อน
ตรงนี้แอป iManga มีการ์ตูนหลายแนวให้เราอ่านตัวอย่างเช่นแนวแฟนตาซี เทพเจ้าแห่งสวรรค์ได้หลุดเข้ามาในโลกมนุษย์เพื่อที่ต้องการหาร่างแยกแห่งมรดก เพื่อล้างแค้นออกเมื่อออกเข้ามาถึงโลกมนุษย์เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามในแอป iManga ต่อไป หรือถ้าใครชอบแนวแอคชั่นก็มีเรื่องที่มีปีศาจบุกโลกเพื่ออาละวาดมีทั้งอันตรายความหวาดเสียวแล้วก็ดึงดูดผจญภัยจำนวนมากเข้ามาอ่านได้เลย หรือว่าใครที่ชอบเกมพวก Free Fire PUBG หรืออะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องนี้เลยผมแนะนำเลย เพราะว่าผมอ่านเรื่องย่อแล้วแบบรู้สึกดีมากๆ เรื่องย่อเรื่องนี้ก็คือมีรหัส QR code เว้ยซึ่งเราสามารถสแกนได้แล้วเราก็จะเข้าไปในเกม Battle Royale ซึ่งมันออกแนวแฟนตาซีนี้ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะครับผม หรือถ้าเป็นคุณผู้ชมที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็มีหลายๆแนวให้เราอ่าน เช่นแนวความรักนะครับ ก็เป็นแนวแบบที่ทุกคนล้วนมีข้อเสียของตัวเองใช่ไหม ไม่คิดว่าจะมีใครรักแต่จริงๆมันก็มีคนรักอยู่เว้ย หรือว่าถ้าเป็นสาวๆแบบกลุ่มวายนะแบบชายชนชายนะ ก็มีเรื่องนี้เป็นหนุ่มชื่อเว่ยชิวอยู่ เป็นหนุ่มที่มีการงานดีมากเขาอายุ30แล้ว แต่ว่าเขาก็ยังไม่มีแฟน วันหนึ่งเขาได้มีการไปนัดสาวมานั่งแต่คนที่มานั่งกับเขาไม่ใช่สาวดันเป็นผู้ชายซะงั้น ถ้าใครชอบแนวความรักโรงเรียนก็มีเรื่องเลยเป็นหนุ่มแวมไพร์ ที่มาอยู่ในโรงเรียนมนุษย์ ซึ่งทำให้เกิดการแข่งขันชิงแย่งระหว่างแวมไพร์และมนุษย์ทำให้เกิดความรักอันหวานเกิดขึ้น เรื่องราวทั้งหมดนี้สามารถเข้ามาอ่านกันได้ที่แอป iManga เลยวิธีโหลดก็ง่ายมากๆ ให้เราเข้าไปที่แอป Play Store แล้วเราก็ search เลย iManga นะครับผมพิมพ์ตามนี้เลย จากนั้นให้เรากดดาวน์โหลดมาได้เลยนะผม แล้วก็ตอนนี้นะครับแอปมีกิจกรรมด้วยผมวิธีเล่นกิจกรรมก็ง่ายมากก็แค่โหลดแอปนะผมให้5ดาวแล้วก็แคปรูปไปลงที่คอมเมนต์ที่ในเพจนะผม แล้วก็ทัก inbox ไปได้เลยนะผมเพื่อรับเพชรนะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้อยู่กันใน map Shindo Life นะผม สำหรับในวันนี้นะครับ เมื่อวานมีการอัปเดตนะผม ก็เป็นอัปเดตที่มาเมื่อวานนะผมเป็นอัปเดตซูซาโนะโอร่างเต็มของทุกเนตรเลยนะผม หลังจากที่เขาเคยอัปเดตเป็นซูซาโนะโอร่างเต็มของเนตรวงแหวนธรรมดานะครับผม หลังจากนั้นนะครับเขาก็เลยอัปเดตซูซาโนะโอร่างเต็มให้กับเนตรวงแหวนทุกแบบเลยนะครับผมทุกคน ซึ่งโคตรเท่เลยนะผม แล้วก็วิธีการหาเนี่ย เรียกว่าได้ค่อนข้างง่ายมากนะผม เพียงเราต้องขยันฟาร์มนะครับ วิธีการหานะครับผมทุกคน ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราหาปาร์ตี้ก่อนนะผมประมาณ 3-4 คนนะครับ แล้วให้เรานะครับผมไปลงโหมด war กับเพื่อนนะครับผม ให้เราลงโหมด war ถึง wave ที่ 30 นะครับผมทุกคน พอถึง wave ที่ 30แล้วเนี่ยมันจะมีซูซาโนะโอ spawn ออกมาครับผม ซึ่งการเกิดของมันเนี่ยจะสุ่มตัวนะครับทุกคน คือผมมีเนตรวงแหวนของอิทาจิใช่ไหม คือถ้าผมอยากได้เนตรวงแหวนของอิทาจิเนี่ยผมก็ต้อง ฆ่าบอสซูซาโนะโอนะครับผมที่เป็นของตัวอิทาจินะครับ มันจะสุ่มตัวเอานะผมว่าจะได้ตัวอะไร เราอาจจะได้ของเนตรวงแหวนชิซุยก็ได้นะผมเป็นบอสซูซาโนะโอชิซุยหรือว่าเป็นของซาสึเกะนะครับผม หรือว่าจะเป็นของโอบิโตะมันจะสุ่มเอานะครับทุกคน ซึ่งเราไม่มีโอกาสเลือกเลยนะครับ แล้วก็มันสุ่มอย่างหนึ่งก็คือเราตีตายเนี่ยมันจะเกิดหรือเปล่านะครับผม ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน แต่ว่าผมเคยตีตายแล้วมันเกิดครั้งหนึ่งผมได้ของตัวซาสึเกะมานะครับ แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่มีเนตรแบบของซาสึเกะเลยครับผม เพราะว่ามันเป็นของที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ ผมเลยยังไม่ได้ไปสุ่ม อุตส่าห์ดีใจมันได้โชโน่ร่างเต็มอันใหม่มา แต่เป็นของเนตรซาสึเกะดิยังไม่ได้ไปสุ่มเลยทุกคน นี่เลยแล้วผมทุกคน อันนี้เป็นของเนตรซาสึเกะครับ ไรออนสปิริตนี่ครับผม เป็นซูซาโนะร่างเต็มของเนตรซาสึเกะนะครับผม นี่ครับถ้าเราตีมันตายเนี่ยมันจะ drop คัมภีร์แบบนี้ครับผม ซึ่งคัมภีร์อันนี้เนี่ย เราสามารถเก็บได้นะครับ แต่ว่ามันจะสุ่มเอาว่ามันจะมีโอกาสเกิดหรือเปล่านะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าโอกาสเกิดของมันคือเท่าไหร่ แต่ว่าบางทีผมตีแล้วมันก็ไม่ drop บางทีก็ตีแล้ว drop ซึ่งผมตีมาทั้งคืนเนี่ยถึงเที่ยงคืนกว่าเมื่อคืน ส่วนอันนี้นะครับเป็นของอิทาจินะครับผม นี่เลยเป็นตัวสีแดงแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมตีแล้วก็ไม่ drop นะผม อันนี้เป็นเซโนร่างเต็มของชิซุยนะครับทุกคน จะเป็นตัวสีเขียวแบบนี้นะครับ อันนี้ผมตีแล้วก็ไม่ drop เหมือนกันนะผม อันนี้เป็นของโอบิโตะนะผม นี่เลย ผมไปตีมาเมื่อคืน ซึ่งแม่งก็ไม่ drop เหมือนกัน drop อย่างเดียวก็คือเป็นเนี่ยวงแหวนร่างเต็มไม่ใช่วงแหวนร่างเต็ม เป็นโซโนร่างตีมาผมแม่งสรุปว่าเจอทุกตัวเลยทุกคน เอ๊ะหรือทุกตัวไหม น่าทุกตัวนะครับผมที่มีตอนนี้แม่งเจอตั้งเยอะ drop แค่อันเดียว drop อันเดียวไม่พอครับ ยัง drop อันที่ผมไม่มีอีก โอ้ ให้ตายเถอะ ต้องไปหาเนตรวงแหวนซาสึเกะมาใช้ใช่ไหมเนี่ยทุกคนสามีเนตรวงแหวนตั้ง หลายอัน แต่ไม่มีของซาสึเกะ เดี๋ยวผมขอไปสุ่มก่อนนะครับ ซึ่งก็เป็นอันใหม่เลยนะ โอกาสสุ่มเนี่ยจะยากพอตัวอยู่นะครับ ไม่รู้โอกาสเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง อ๋อ โอกาส 0.5% นะผม ใน 200 นะครับ อยู่ที่โอกาส 0.5% โอ้ ได้ยากเลยดีกว่า ไม่เป็นไร ใจเราสู้ ยังไงเราก็ต้องสุ่มให้ได้ กลับไปที่เมนูก่อน พระเจ้า สปินมีอยู่แค่ 119 ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าจะพอ ผมขอเอาโค้ดสปินใส่ เอา เฮ้ย ผมบั๊กหรือเปล่าทุกคน ผมวันนี้ผมกด enter นะ ผมน่าจะบั๊กใส่โค้ดไม่ได้เนี่ย The fuck เป็นอะไรที่ งงมาก ผมใส่โค้ดไม่ได้เนี่ย ทั้งที่ผมก็ยังไม่เคยใส่โค้ดใหม่ๆเลยนะครับผม The fuck ทุกคน ใส่โค้ดไม่ได้ ไม่ ฮัลโหล ใส่โค้ดไม่ได้ โอ้ย ไปไหนไปไหน ถึงใส่โค้ดไม่ได้ก็ต้อง เอาดวงแค่130ที่มีแล้วกัน อ่ะ ปึ๊บ โอ้ อะไรเนี่ย คิดตันเลยครับผม น้ำแข็ง โอ้โห น้ำแข็งแก ทรงแล้วจะเกลือนะครับทุกคน ไข่จิน เอ้ย อันนี้ได้ของไม่เกลือมาดีกว่า โอ้โห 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 อันนี้แกเหรอเฮ้ยสุดมันโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยวะเนี่ยเดี๋ยวไปเช็คก่อน ไอ้ไคจินเนี่ย เออไม่เช็คแล้ว น่าจะเป็นของที่ได้ไม่ยากเกินไปนะครับ น่าจะออกง่ายๆอยู่ แล้วไอ้เนี่ยวงแหวนซาสึเกะนี่มัน 0.5% เองนะครับทุกคน อือหือ โอ้โห คิดตันอีกแล้ว โอ้ทุกคน โคตรเกลือเลยครับผม รู้จักที่สุ่มไป ทำไมดวงไม่ดีอย่างนี้วะเนี่ย ดวงไม่ดีเอาซะเลย ดวงไม่ดีเอาซะเลยจริงๆ โอ้ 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 พอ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  ดวงไม่ดีแล้วครับ โอ้ครับ เดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวผมขอไป ลงวอลเพื่อหาเซนโอต่อก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้ที่ผมได้มาเนี่ยเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูนะครับ อุตส่าห์เจอครบ5ตัวแล้วเมื่อคืนนะแบบเจอตัวไม่ซ้ำกันเลยเว้ยแต่ คือตีแล้วแม่งไม่ drop ไง <laughs> โอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไปได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม